สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วครับช่างใหม่ครับวันนี้จะมารีวิวไม้เด็ดของทางร้านก็คือฝาเวฟ125 4วาล์วนะครับเป็นฝางานมาเลครับตัวนี้ ทำให้ครบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับไม่ต้องไปทำเพิ่มอะไรเลยครับอย่างที่เขา ว่ากันแบบละที่ลาม่าอยู่ครับตัวนี้เป็นงานมาเลนะครับเป็นสเปค วาล์วเป็นสเปควาล์ว24 21นะครับใส่ได้ตั้งแต่ลูก63ถึง66มิลนะครับแนะนำไล่95ครับมัน95จะพอดีมากครับไม่ว่าจะชักเดิมชัก3ชัก5อะไรแบบนี้แหละแต่ถ้าว่าชัก7แข่งหรือว่า ชัก5แบบเอาไปแข่งอะไรแบบนี้ใช้น้ำมัน E85 ผมแนะนำให้ขยายวาล์วนะครับก็คือฝาตัวนี้มันบ่ามันใหญ่ครับบ่ามันใหญ่มันสามารถรองรับทำวาล์ว25 22ได้ครับก็คือไม่ต้องไปตีบ่าเลยแค่เปลี่ยนวาล์วอย่างเดียวครับ ก็ไม่มีอะไรครับท้ายวาล์วเข้ามาแบบโคตรเป๊ะเลยผมบอกให้ ท้ายวาล์วเนี่ยมาโคตรเป๊ะเลย ท้ายวาล์วเนี่ยรู้สึกว่ายาวเดี๋ยวผมวัดให้ดูดีกว่าครับ ท้ายวาล์วนี่ยาว 33.8 นะครับทั้ง4ตัวนะครับทั้ง4ตัวยาวเท่ากันหมดนะครับ ครับประมาณนี้ครับมือเดียวครับ ใบวาล์วก็เดี๋ยววัดให้ดูครับใบวาล์วไอดี 23.9 ก็24ครับ แล้วก็ใบวาล์วเสียก็21นะครับประมาณ21รูไอเสียเป็นงาน CNC นะครับรูไอเสียนี่ขัดลื่นมาเรียบร้อยเลย 28.6 นะครับ แล้วก็รูไอดีก็ไม่ใหญ่ครับเหมาะสำหรับรถที่เป็นรถหนักดันโลบ้านเราครับถ้ารถแข่งผมไม่แนะนำครับ32.9 นะครับสามารถเปิดเพิ่มได้อีกครับคนที่เป็นไล่ E85 ที่กำลังสูงๆครับ เกจวาล์ว ก็ประมาณนี้ครับเกจวาล์ว ไม่ถึงกับแข็งมากแต่ว่าใช้ได้ใช้ทนนะครับใช้ดีครับถ้าเก็บรายละเอียดก็อาจจะไปล้างใบวาล์วได้ครับ สมมติว่าเทียบกับฝาไทยเนื้องานของวาล์วฝาไทยมันก็แปลงกว่าใช่ไหมมันจะดีกว่าเนื้องานมีเนียมไม่ต้องสนใจเกรดไหนก็ไม่เป็นไรหรอกมันไม่สุดหรอก ก็คือแบบเนี้ยงานเนียนๆแบบนี้เลยครับ และในชุดประกอบอะไรด้วยอะไรบ้างก็คือมี เนี่ยครับ กระเดื่องอัลลอยพร้อมน็อต ตัวผู้ตัวเมียนะครับเป็นกระเดื่องอัลลอยแบบฟอสนะครับขึ้นรูปครับไม่คดไม่งอครับเกรด7075นะครับ โอเคครับต่อไปก็เป็นแคมนะครับเป็นแคมฟอสนะครับแถมลูกปืนตัวนอกมาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวแคมเป็นงานฟอสครับดูเนื้อดีๆเดี๋ยวผมวัดแคมให้ดูครับบางคนเดี๋ยวถามอีก แคมท้อง 24.5 แล้วก็ เดี๋ยวหักลบกันก่อน ID ยก 5.8 นะครับ ไอเสียท้องเท่ากันนะครับไม่ต้องวัดหรอก ก็ไอเสียก็ อยู่ที่ยก 5.6 นะครับตัวนี้ถ้าเป็นปาวานเนี่ยจะไม่แถมลูกปืนตัวในมานะครับเพราะว่าใช้ของเดิมได้เลย แล้วก็ฝาวาล์วเนี่ยสองตัวพร้อม O-ring ให้เรียบร้อยนะครับแบบนี้เลย แล้วก็มีแกนกระเดื่องวาล์วครับตัวนี้ไม่ใช่แบบตันนะครับก็คือแบบกวงแหละใช้ได้ครับส่วนสปริงวาล์วเนี่ยผมบอกเลยไม่ต้องใส่แหวนรองก็รองรับได้ถึง 14,000 รอบนะครับผ่านการทดสอบมาแล้ว แล้วความยาวของวาล์วเดี๋ยววัดให้ดูเลย ตัวทีครับ ความยาวของวาล์วก็อยู่ที่ 42.2 ครับ ขดลวด อยู่ที่ 25 มิลครับความห่างของสปริงอยู่ที่ 44.9 มิลครับแล้วก็แหวนก็แถมมาให้ครับแหวนก็แถมมาให้สำหรับคนที่อยากเก็บรายละเอียดแบบรอบเพิ่มรอบเครื่องแบบไม่พอแล้ว 14,000 แล้วไม่พอเนี่ยหรือว่าไปตัดท้ายวาล์วใหม่ก็ ใช้แหวนได้เลยครับแหวนที่ให้มาก็ นะครับ หนาประมาณ 1.7 นะครับเส้นรอบวงของฐานสปริงก็วงนอกก็อยู่ที่ 17.3 ส่วนเนี่ยอันนี้ไอแหวนรองน็อตเสาเสื้อนะครับสามารถของใครหายหรือว่ายุบก็ใส่ไอแหวนรองของน็อตไต่มันเครื่องได้เลยครับพอดีครับ แล้วก็น็อต ก็ให้มาเลยครับให้แบบนี้เลยเป็นทองเหลืองเลยไม่ต้องไปเปลี่ยนใหม่ครับ มันแบบไร้สาระครับใช้ได้เลยครับไม่มีรูดครับบอกเลย แล้วก็มีตัวดักแคมให้แบบนี้ แล้วก็มีเนี่ยเป็นซีลก้านวาล์วแกน 45 ครับหรือว่าใครจะไปซื้อใหม่ของสปาร์ค 110i ก็ได้ไอ้สปาร์ค 110 ก็ได้ตัวกระบูครับแล้วก็เล็บวาล์ว ให้4ตัวนะครับรีเทนเนอร์ก็ให้ทั้งหมด4ตัว แล้วก็เฟืองก็ไอ้เฟืองมาด้วยนะครับเป็นเฟืองปลาวาฬครับปลาวาฬ MX นี่คือใส่ได้เลย ส่วนใครที่ว่าจะสั่ง เป็นเวฟตัวกระบูครับเป็นเวฟตัวกระบูเช่นเวฟ R เวฟ S เวฟดีม125หรือว่าเครื่องแฝงไปแปลงหัวใส่หัว125อะไรแบบเนี้ย ผมแนะนำเพิ่มตังค์500 บาทครับให้ลูกปืนแคมตัวในแล้วก็ใช้เป็นเฟืองมีโอแบบนี้ครับใช้เป็นเฟืองมีโอแบบนี้แล้วก็ฝาปิดฝาแคมของปลาวาฬนี่แหละแล้วก็แถมยาง O-ring ให้ด้วยชุดนี้เพิ่มอีก500 บาทนะครับ ส่วนใครที่เป็น MX กับปลาวาฬอ่ะชุดนี้ก็ 4,999 บาทครับไม่ต้องไปทำหลังวาล์วไม่ต้องไปตีบาใหม่ครับไม่ต้องไปเปลี่ยนสปริงครับที่เขาบอกว่าลาม่าสปริงหักอะไรเนี่ยไม่ต้องครับบอกเลยตัวนี้ใช้ทนมากครับ รอบเครื่องพอดีสปริงเนี่ยค่าแข็งพอดีเลยค่าเคพอดีครับจะไปอัปเดตอะไรเพิ่มเนี่ย ก็ไม่มีปัญหาเพราะว่า ส่วนมากเราก็ทำรุ่นรถก็ประมาณตลออะไรแบบนี้ที่ก็ฮิตกันอ่ะก็คือรถหนักนั่นแหละรถหนักแบบสภาพเต็มอ่ะก็คือเราไม่ต้องช่อง port ใหญ่หรอกถ้าเป็นงานไทยอ่ะรู้สึกว่ารู port มัน38ก็ใหญ่ประมาณ5มิลก็ไม่เยอะหรอกครับมันต่างกันนิดเดียวแล้วเราใช้รอบไม่ได้ถึงขนาดนั้นกำลังอัดเราไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ถ้าเราไล่ไปหน้าเราก็ไปเปิด port เพิ่มได้ครับไปเพิ่มกำลังอัดเพิ่มชักเพิ่มอะไรได้ถ้าใครจะอัปเดต cam ผมก็มีขายนะครับ cam มีรู้สึกมีว่า 2 เบอร์นะครับก็คือ 6.2 และก็ 6.9 นะครับสามารถสั่งได้ตัวละ 1,200 บาทสั่งเพิ่มได้ครับ ในชุดนี้ถ้าว่าใครยังไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวย้ำอีกครั้งหนึ่งครับก็คือ 4,999 บาทถ้าเป็นตัวคาบูให้เพิ่มตังค์อีก500 บาท จะได้ของครบเลยนะครับช่องทางการติดต่อก็ เฟซใหม่แคมซิ่งครับพิมพ์ว่าใหม่แล้วก็เว้นวรรคแคมซิ่งครับรูปโปรไฟล์ TikTok กับรูปโปรไฟล์ Facebook เป็นรูปเดียวกันนะครับอย่ากดผิดไปทักไป เฟซเก็บเงินปลายทางนะครับผมจะไม่ตอบนะครับย้ำครับย้ำ หรือไม่ก็กดลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ TikTok ก็ได้จะมีลิงก์แล้วก็มันจะเด้งไปหน้าแชทของ Facebook หรือว่าจะทักข้อความ TikTok ก็ได้ครับ คอมเมนต์มาให้ผมติดตามกลับว่า ติดตามกลับหน่อยครับเดี๋ยวผมก็จะไปติดตามกลับแล้วสามารถตอบแชทได้ใน TikTok ก็เหมือนกันนะครับ โอเคครับ แล้วสมมติว่าใครจะสั่งแบบเป็นจำนวนเนี่ยก็ลดได้อีกนะครับเป็นจำนวนหนึ่งลังหนึ่งลังก็ หนึ่งลังก็12ฝานะครับ12ฝาเดี๋ยวจะลดให้แบบเยอะเลยมีกำไรไปต่อยอดแน่นอนครับ โอเคครับรู้เรื่องครับสวัสดีครับ